ปี 2562 นะครับ จาก Loving Math Too Much โดยครูเช่และครูเล็กนะครับข้อ 4 นะครับบอกว่าครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 5 คน ประกอบไปด้วยนะครับ พ่อแม่ลูกสาว 3 คนนะครับเดี๋ยวเราลองกำหนดตัวแปรไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อความมั่นใจเนอะในแต่ละอย่างนะครับ พ่อแม่นะครับเราสมมุติเราบอกให้พ่อนะครับ ให้พ่อมีเป็น A แล้วกัน นะครับ แล้วแม่ก็มีอายุเป็น B นะครับเดี๋ยวลูกสาว 3 คนเดี๋ยวค่อยว่ากัน โดยที่ลูกสาว 2 คนโตนะ2คนโตคือ 2 คนที่อายุมากกว่า เป็นฝาแฝดกัน ฝาแฝดกันแปลว่าอะไรเท่ากันนั่นเอง ก็สมมุติว่าให้ 2 คนโตมีเป็นอายุ x กับ x แล้วกัน และคนเล็กก็คือ y แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าผลคูณของลูกสาวทั้ง 3 คนเท่ากับ 48 แล้วผลบวกของอายุทั้งลูกสาวทั้ง 3 คนมีค่าเท่าใดนะครับ ให้คิดอายุเป็นจำนวนเต็มปี โอเค ก็คือทุกอย่างเป็นจำนวนเต็มนั่นเองนะครับให้ นะครับ A เป็น อายุของพ่อ B เป็นอายุของแม่ X เป็นอายุของพี่สาว ของลูกสาวคนโต2คนนะครับ และ Y เป็นอายุของ ลูกสาวคนเล็กนะครับ เรามาดูจากเงื่อนไขครับ ถ้าผลคูณของอายุลูกสาวทั้ง3คนเท่ากับ 48 ดังนั้นครับเงื่อนไข ที่โจทย์ให้คืออะไรครับ ผลคูณก็คือ x คูณ x ก็คือ x กำลัง 2y เท่ากับ 48 นั่นเองนะครับ เป็นเงื่อนไขที่ 1 ต่อไปเงื่อนไขที่ 2 ครับ ผลบวกอายุลูกสาว3คนก็คือ x บวก x ก็คือ 2x บวก y เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เขาถามนะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ทำยังไงดีนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มยังไงดีครับ วิธีคิดนะครับ เราก็ ลองดูครับ วิธีคิดข้อนี้นะครับ เนื่องจากมีกี่ตัวแปรครับเนี่ย มี2ตัวแปร x กับ y ถูกไหมครับ แต่มีแค่สมการเดียวเอง ไม่รู้จะหายังไง แต่โจทย์บอกนี้มาครับ อายุเต็มปี งั้นแสดงว่าคือจำนวนเต็มนั่นแหละ เราก็ลองแยกตัวประกอบครับ ของ 48 ได้ครับ ได้เท่าไหร่ครับ 2กำลัง 4 ได้ 16คูณ3นั่นเอง ถูกไหมครับ ก็คือ 16คูณกับ3นะครับ ทีนี้ เราจะแบ่งยังไงนะครับ ว่าเพื่อจะให้หาตัว อายุ นะครับ ของลูกสาวได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องมาพิจารณาต่อครับว่า2กำลัง4คูณ3เนี่ย มันคืออะไรเอ่ย มันคือ 16คูณ3ถูกไหม เนื่องจากมี2คนถูกไหมครับถ้ามี2คนต้องเท่ากัน ดังนั้น มันก็มีโอกาสเปลี่ยนเป็นลักษณะอย่างนี้ได้ครับ ก็คือ 16เนี่ย ก็คือ x กำลัง2ถูกไหมครับ มันก็คือ4กำลัง2คูณ3นั่นเอง นั่นคือ ดังนั้นเราได้แล้วครับ x จึงเท่ากับ 4 และ y เท่ากับ 3 ดังนั้นผลรวมนะครับ ของอายุลูกสาว คือ 4บวก4บวก3ซึ่งเท่าคือ 11 ปีนั่นเองนะครับ ก็เสร็จครับ